ตำรวจทุกหน่วยในพื้นที่จังหวัดยะลาเฝ้าระวังพื้นที่อย่างเข้มงวด หลังจากคนร้ายก่อเหตุลอบเผาโรงเรียนที่จังหวัดปัตตานี ด้านผู้บัญชาการทหารบกกำชับทุ่งยางแดงโมเดล ให้เจ้าหน้าที่ทำงานร่วมกันในการแก้ไขปัญหา พลเอกอุดมเดชศรีตบุตรผู้บัญชาการทหารบก เปิดเผยก่อนเดินทางไปกองพลทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์จังหวัดปราจีนบุรี เรื่องทุ่งยางแดงโมเดล จังหวัดปัตตานีว่ามีการประชุมกับทุกภาคส่วนให้หน่วยงานบูรณาการร่วมกัน โดยเฉพาะตำรวจทหารและพลเรือนในพื้นที่ ซึ่งประชาชนในพื้นที่ก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี รวมถึงการเพิ่มอุปกรณ์ต่างๆให้มากขึ้น ส่วนความเคลื่อนไหวต่างๆ ก็ได้เฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด มีการจัดลำดับความรุนแรงของพื้นที่ ประเมินผลและวางแผนกำลังพล ดูแลตามจุดต่างๆ อย่างเข้มแข็ง
การแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นเป็นการ แก้ปัญหาแบบต้องแบบบูรณาการนะครับ แล้วก็เป็นวาระแห่งชาติ วาระแห่งชาติก็หมายความว่าทุกส่วนราชการเนี่ยต้องมาช่วยกันแก้ปัญหา อย่างที่ทุ่งยางแดงเนี่ยเมื่อเกิดปัญหาก็เป็นที่น่ายินดีนะครับ ทางกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย โดยท่านทั้งท่านรัฐมนตรีและท่านรัฐมนตรีช่วยเนี่ยก็ได้หารือกันทันทีกับส่วนของกรมนนะครับ ก็ลงไปซึ่งทราบว่า ท่านรัฐมนตรีช่วยนะครับพลเอกสุรเชษฐ์ชัยวงศ์ก็จะลงไปเร็วๆนี้นะครับ ตัวผมเองก็เช่นเดียวกันนะครับ ถ้ามีโอกาสก็จะต้องลงไป ก็จะไปดูปัญหาต่างๆ แล้วก็จะ พิจารณางบประมาณในการช่วยซ่อมแซมโรงเรียนให้เร็วที่สุด
ด้านตำรวจหน่วยเฉพาะกิจหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่ 16 ประสานการปฏิบัติงานกับเจ้าหน้าที่เวรยามโรงเรียนเทศบาล 1 ตำบลสเตง อำเภอเมืองจังหวัดยะลา ดูแลรักษาความปลอดภัยโรงเรียนในช่วงกลางคืน หลังจากผู้บังคับบัญชากำชับให้ตำรวจทุกหน่วยออกลาดตระเวนรักษาความปลอดภัยโรงเรียน สถานที่ราชการ ชุมชนที่เป็นจุดเสี่ยง และเส้นทางต่างๆ อย่างเข้มงวด ขณะที่ตำรวจประจำด่านตรวจยังคงปฏิบัติการเชิงรุก เฝ้าระวังพื้นที่อย่างต่อเนื่อง